โมเมนต์เพิ่มเติมมาอีกแล้วค่ะสำหรับน้องลิซ่าและคุณฮิคารินางแบบญี่ปุ่นยิ่งช่วงนี้ไฟล์บินมีการประกาศว่าน้องลิซ่าจะมีการเดินทางไปที่ญี่ปุ่นพี่อลิสก็เพิ่งไปญี่ปุ่นไปทานอิจิรันราเมงมาไม่รู้ว่าน้องลิซ่าจะไปทำอะไรที่ญี่ปุ่นนะคะเนี่ยแต่ว่าเกี่ยวกับโมเมนต์ล่าสุดค่ะต้องบอกว่าน่ารักมากๆทั้งสองสาวเลยนะแลดูเหมือนสนิทสนมกันมานานแล้วนะคะน่ารักมากใครอยู่ใกล้ก็ต้องหลงรักนางไปหมดจริงมะน่ารักอบอุ่นคิกคักอัธยาศัยดีและก็แสนดีที่สุดในโลกขนาดนี้คุณฮิคาริค่ะต้องโดนตกแน่นอนว่าแต่ว่าได้เห็นชุดของคุณฮิคาริต้องบอกว่าโอ้ my god เซ็กซี่มากๆค่ะด้านหลังเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกัลยาณมิตรนะคะที่น่ารักมากๆเลยเก็บโมเมนต์ล่าสุดมาฝากค่ะคลิปนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีการปล่อยออกมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ